วิวแพ็คของกันนะครับ เปลี่ยนวิวแพ็คของกันนะครับ เดี๋ยวขอวัดขนาดก่อนนะครับ ว่าแบงค์เจ็ดสิบบาทนะครับ จะใส่กล่องนี้ไปได้หรือไม่นะครับ โอเคใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเตรียมถุงก่อนครับ เพื่อนๆนะครับ สั่งแบงค์เจ็ดสิบบาทเข้ามาทั้งหมดสองใบนะครับ ไม่ผ่านใช้นะครับหนึ่งใบครับ แล้วก็สองใบครับ เห็นครับนี่คือสองใบนะครับ วิธีการแพ็คก็คือเดี๋ยวเราจะ ไว้ตรงข้างล่างนะครับ นี่ครับสองใบนะครับ แล้วก็ดินเหนียวดำคนท้องนะครับนี่ครับอัดไปแล้วนะครับ แบบนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะตามไปด้วยนะครับเหรียญทั้งหมดอีกสี่รุ่นด้วยกันนะครับ ดินเหนียวดำคนท้องใส่ไปแล้วนะครับ แล้วก็แบงค์เจ็ดสิบสองใบใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญห้าบาทพญาครุฑนะครับห้าบาทพญาครุฑแบบนี้เลยนะครับสี่เหรียญหนึ่ง สอง สามสี่เหรียญครับ เดี๋ยวติดแบลป๊อกแป๊กมาก่อนนะครับเพื่อน ป๊อกแป๊กมาก่อน ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการลองป๊อกแป๊กนะครับกันเสียงดังไว้นิดนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคใส่เข้าไปแล้วครับหนึ่งนะครับ ถัดไปนะครับก็คือสิบเหรียญกับสิบเหรียญนะครับ หนึ่งสตางค์นะครับสิบเหรียญครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก็สิบเหรียญครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถัดไปก็คือห่อไว้นะครับอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวขอเทสเสียงก่อนนะครับ โอเคครับผ่านครับ ต่อไปก็คือใส่บิลครับผม แล้วก็ใบนำส่งนะครับ เท่านี้แล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ